สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีอาวุธอันทรงพลังและเปี่ยมประสิทธิภาพอยู่ในครอบครอง พวกมันแทบจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติให้ต้องกังวล นกตัวนี้ยังใช้เวลาในการออกล่าพวกเดียวกันเอง และสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ละแวกเดียวกันอีกด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความสวยงามและสร้างความหวาดกลัวให้แก่เพื่อนบ้าน พบกับชีวิตของอินทรีหางขาวกันค่ะ อินทรีหางขาวอาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างใหญ่ของทวีปยูเรเซีย โดยเฉพาะบริเวณตอนเหนือ ซึ่งเป็นถิ่นที่มันชื่นชอบมากที่สุด ด้วยความกว้างของปีกที่ในบางตัวอาจกางออกได้เกินกว่า 2.5 เมตร และมีน้ำหนักตัวได้ถึง 7 กิโลกรัม เช่นเดียวกับนกล่าเหยื่อหลายชนิด ตัวเมียมักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้อย่างเห็นได้ชัด ลักษณะเด่นของมันคือหางที่มีขนาดค่อนข้างสั้นและมีสีขาวล้วน แต่ในสัตว์อายุน้อย สีจะไม่ต่างจากส่วนอื่นของร่างกายมากนัก อินทรีหางขาวจำเป็นต้องอาศัยในพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ มีปลาหลากชนิดและนกน้ำอยู่ชุกชุม รวมถึงต้นไม้สูงที่สามารถสร้างรังขนาดใหญ่ได้ เช่นเดียวกับสมาชิกอื่นในวงเหยี่ยว มันคือนักล่าที่มีฝีมือเป็นเลิศ พร้อมออกล่าตระเวนตามถิ่นล่าอยู่เสมอ แม้จะมีกรงเล็บแหลมคมและจะงอยปากทรงพลัง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีความหมาย หากปราศจากกลยุทธ์ในการล่าที่แยบยล เมื่อพิจารณาจากขนาดตัวแล้ว เหยื่อของมันจะมีอยู่มากมาย และนกน้ำหลากหลายชนิดก็มักตกเป็นเป้าหมายอยู่บ่อยครั้ง บรรดานกน้ำที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เช่นนกลีซูก้า มักตกเป็นเป้าหมายที่ยั่วยวนใจของมันอยู่เสมอ แต่เจ้าลีซูก้านั้นเป็นนกที่ระมัดระวังตัวสูงมาก แต่การบินขึ้นจากผิวน้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องใช้ระยะวิ่งยาวมากเพื่อให้ทะยานขึ้นสู่อากาศได้ และนี่คือจุดอ่อนที่อินทรีหางขาวใช้โจมตี มันจะบินวนเหนือฝูงนกน้ำขนาดใหญ่ เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้ถึงขีดสุด จนฝูงนกตกใจและกระพือปีกหนีด้วยความตื่นตระหนก สำหรับลีซูก้าแล้ว สถานการณ์นี้ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าใดนัก และหลังจากจังหวะแห่งความโกลาหลนั้นผ่านไป ฝ่ายนักล่าเพียงแค่โฉบลงมารับรางวัลที่ลอยอยู่บนผิวน้ำอย่างสง่างาม เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อง่ายๆ บรรดานกน้ำจึงมักรวมกลุ่มกับนกชนิดอื่น เพราะเมื่อรวมตัวกันหลากสายพันธุ์ นกเป้าหมายมักถูกบดบังด้วยลำตัวของเพื่อนร่วมฝูงอยู่เสมอ แต่อินทรีหางขาวกลับไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มันใช้ความตื่นตระหนกของเหยื่อเหล่านั้นให้กลายเป็นอาวุธของตนเอง ร่างกายอันน่าเกรงขามกลายเป็นเครื่องมือข่มขวัญศัตรู และนั่นคือโอกาสทองของนักล่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะรบกวนนักล่าจนกว่าเขาจะอิ่มท้อง แม้ว่าเพื่อนบ้านที่ไร้ยางอาย จะคิดวิธีขับไล่คู่แข่งออกจากที่ของพวกมันก็ตาม ในพงหญ้าสูง บรรดานกหลายชนิดรู้สึกว่าตนเองปลอดภัย แต่จากเบื้องบน สายตาอันแหลมคมของนักล่าก็ไม่เคยพลาดเป้าหมาย เหยื่อที่หลบซ่อนอยู่ก็ไม่อาจหลุดรอดจากกรงเล็บของมันได้ แม้แต่ห่านเองก็อาจตกเป็นเหยื่อของเจ้านกยักษ์นี้ได้เช่นกัน แต่ห่านมีจุดแข็งที่ไม่ธรรมดา พวกมันแข็งแกร่งที่สุดเมื่ออยู่รวมกัน แต่อาหารจานโปรดและเป็นเมนูหลักของอินทรีหางขาว ก็คือปลานานาชนิด ด้วยสายตาที่เฉียบคมยิ่งกว่ามนุษย์ถึง3เท่า นักล่าผู้นี้จะอาศัยปีกอันกว้างใหญ่ลอยตัวอยู่เหนือผืนน้ำ คอยสอดส่องพื้นผิวของแหล่งน้ำอยู่ตลอดเวลา และเมื่อตรวจพบเป้าหมายอยู่ในระยะที่เข้าถึงได้ มันจะร่อนตัวลงมาด้วยความเร็วสูง พร้อมกับลดระยะห่างอย่างรวดเร็ว ในจังหวะสุดท้ายมันจะยื่นกรงเล็บอันแหลมคมออกไปข้างหน้า จู่โจมเป้าหมายด้วยความแม่นยำราวกับจับวาง และกระชากมันขึ้นจากผิวน้ำอย่างเด็ดขาด กรงเล็บของอินทรีหางขาวยาวได้ถึง 4 เซนติเมตร และโค้งอย่างเหมาะสม ขณะเดียวกันจะงอยปากขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายตะขอ ก็ช่วยให้มันสามารถฉีกและจัดการกับเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำในถิ่นอาศัย จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า อินทรีหางขาวคือหนึ่งในนักตกปลาที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกของนกนักล่า อินทรีหางขาวพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหัวขโมยที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเห็นเหยื่ออยู่ในปากของผู้อื่น มันจะพยายามขโมยให้ได้ ซึ่งด้วยขนาดที่น่าสะพรึงกลัวของมันจึงเป็นเรื่องง่าย บ่อยครั้งเป้าหมายของการโจมตีกลับกลายเป็นนกชนิดเดียวกันเอง บรรดานกที่มีประสบการณ์มากกว่าและแข็งแกร่งกว่า มักจะเข้าจู่โจมนักล่าที่เพิ่งจับเหยื่อได้กลางอากาศ แม้จะมีอาวุธที่สมบูรณ์แบบและเทคนิคการล่าที่เฉียบคม แต่อินทรีหางขาวก็ยังคงใช้เวลาไม่น้อยไปกับการเสาะหาซากสัตว์ สมาชิกจากวงอีกาก็มักจะเป็นผู้ติดตามประจำของอินทรีหางขาว แม้ว่าเจ้ายักษ์ขนดกตัวนี้จะไม่ชอบการแบ่งปันอาหาร แต่ดูเหมือนว่ามันจำต้องยอมรับการปรากฏตัวของเหล่านกจอมทื้อที่มักตามติดนักล่าเพื่อหวังจิกกินเศษอาหารอันโอชะ อินทรีหางขาวจะจับคู่กันตลอดชีวิต และทั้งสองช่วยกันสร้างรังขนาดมหึมา ซึ่งเมื่อมีการซ่อมแซมและต่อเติมหลายครั้ง น้ำหนักของรังอาจมากกว่า 500 กิโลกรัม พวกมันเป็นพ่อแม่ที่ห่วงใยลูกอย่างมาก ร่วมกันเลี้ยงดูลูกนก และปกป้องรังจากศัตรูอย่างแข็งขัน เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อินทรีหางขาวสามารถมีชีวิตยืนยาวกว่า 20 ปี อย่างไรก็ตาม ตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อินทรีหางขาวแทบจะสูญหายไปจากถิ่นที่อยู่อาศัยดั้งเดิม เนื่องจากพวกมันเคยถูกมนุษย์มองว่าเป็นศัตรู และสารเคมีที่ใช้ในการเกษตร เช่นยาฆ่าแมลง ก็ส่งผลกระทบต่อการสืบพันธุ์และลดจำนวนประชากรลงอย่างมาก แต่ในปัจจุบัน สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในหลายประเทศทั่วโลก อินทรีหางขาวได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย และประชากรของพวกมันก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างช้าๆ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอให้คุณศึกษาอีกมากมาย สวัสดีค่ะ